สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map Anime Vanguard กันอีกแล้วนะครับ อ่ะ ก็คลิปที่แล้วเราน่าจะเอ่ออยู่หน้านิดนี้เหมือนกัน แต่วันนี้จะมาพูดถึงแล้วก็เตือนภัยด้วยนะครับ หลายๆ คนคิดว่าทางตัว Map Anime Vanguard มี game place ที่ให้เราเข้าไป เอ เอฟ เค นะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือ map ปลอมนะครับ อ่ะเผื่อใครไม่รู้นะครับนี่เลย ก่อนจะไปดูข่าว map ปลอมในวันนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปช่องพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าพูดอะไรพูดลื่นๆไหลๆแบบประโยคมันต่อๆกันแปลกๆขออภัยด้วยเพราะว่าเพิ่งลง stream มาแล้วก็อัดต่อเลย มันอาจจะพูดลื่นไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะ ไปเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาบอกกันบ้างนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันไม่ว่าจะด้วยปัญหาเน็ตเน่าโทรศัพท์ไม่แรงเครื่องค้างบ้านไฟดับแบตหมด หรือแม่ไม่ให้เปิดทิ้งไว้แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท แต่จะให้ความลื่นไหลและความเสถียรมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรือค้นหาเว็บ Official ใน Google และโหลดได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยมันให้เราเข้าไป เอ เอฟ เค หรือว่าฟาร์มเพชรอ่ะ เอ เอฟ เค เอาของอะไรตามเกมอะเนาะอ่ะแต่ที่เห็นเนี่ยมีหลายๆคนหลงผิดหลงเชื่อนะครับ จริงๆมันจะมีก่อนหน้านี้ก็คือของ Anime Adventure ที่เป็น map ปลอม เช่นเดียวกับของ Anime Vanguard ที่โดนเลยนะครับอ่ะ Anime Adventure ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ตัวเกมเนี่ยโดน map ปลอมเล่นนะครับ ก็คือไม่เรียกว่าเล่นหรอกเรียกว่าพวกเราเนี่ยแหละไปเชื่อว่า Anime Adventure จะกลับมา โดยการที่เป็นเป็นเหมือนอีกภาคหนึ่งนะครับ ภาคแยกออกมาอ่ะไม่ใช่เกี่ยวกับตัวหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ map ปลอมทั้งนั้นเลยนะครับ ทางตัวเกมเขาก็เหมือนจะมีประกาศไหนๆหรือเปล่า หรือว่าเหมือนจะมีคนบอกแยกออกมานะครับอ่ะถ้าจำผิดขออภัยจำไม่ได้แล้วลืมนะครับ มันน่าจะเกิดไปช่วงเดือนสองเดือนที่แล้ว แล้วตัวพี่เองก็ได้ออกมาบอกนะครับ มันคือ map ปลอมทั้งหมดเลยนะครับณตอนนี้เนี่ยทางตัว map Anime Vanguard แล้วก็ Anime Adventure เนี่ยไม่ได้มี map ให้ เอ เอฟ เค สักนิดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ทางตัวเกมนี่เขาก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วว่าอันนี้คือ map map จริงนะ อ่ะนี่นะครับ ก็คือ Anime Vanguard เนี่ยไม่ได้มี map ให้เราเข้าไป เอ เอฟ เค หรือว่าให้เราเข้าไปดูล็อบบี้อะไรก็ตามแต่ทั้งนั้นเลยนะครับ การที่ตัว map ที่เป็น Anime Vanguard และชื่อเนี้ยแล้วเข้าไปเล่นได้เนี่ยไม่ใช่ของ Anime Vanguard แน่นอนนะครับ จะเป็นพวกหลอกเงินนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเกิดอะไรแบบนี้ เพราะว่า หลายๆ map นะครับ มันยังไม่เปิดอ่ะก็อย่างเช่นตัว Anime Adventure กระแสข่าวที่เขามาปลุกปลุกปั่นที่ว่า map มันจะกลับมาอันนั้นก็ปลอมนะครับ มันก็เลยมี map ปลอมเด้งขึ้นมาด้วย บวกกับว่าตัว map เขาไม่ยอมเปิดสักทีนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure ที่ประกาศ revamp ไปนะครับในช่วง ยี่สิบหก เนาะอ่ะนี่เขาปิดแบบปลายเปิดอะประกาศปิดแบบปลายเปิดไว้นะครับนี่ ก็คือไอ้ตรงนี้เลยเผื่อใครยังไม่ได้อ่านนะครับ ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีแบบประมาณว่าเหมือนหาทางในการทำ map ใหม่นะครับ ให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์ ดี เอ็ม ซี เอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะนี่เขาปิดแบบปลายเปิดไว้เขาไม่ได้บอกเขาปิดถาวรนะครับ อันนี้ที่เขาประกาศไว้นะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ หรือว่า ยี่สิบหก ธันวาบ้านเรานั่นเองเนาะอ่ะส่วน Anime Vanguards เนี่ยมันจะโดนในด้านในด้านของแบบ map เข้าไป เอ เอฟ เค เอาเพชรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นหลอกว่าจะเปิดในเร็วๆนี้ แต่จริงๆ map นี้ของปลอมนะครับ เน้นย้ำอีกทีว่า map นี้ของปลอม map Anime เอเอ Vanguard คืออะไรวะ Adventure กับ Vanguard เนี่ยไม่มี map ให้เข้าไป เอ เอฟ เค แน่นอนนะครับ ถ้าทางตัว map มีเขาจะ announcement นะครับ แล้วก็จากที่ดูคือเขาน่าจะไม่ได้ให้เรา เอ เอฟ เค เนาะอ่ะนี่นะครับ มันก็เอ่อ <laughs> ระวังโดนหลอกกันด้วยนะครับ เผื่อใครเสียตังค์เสียเวลาไปฟรีๆเนาะ เดี๋ยวจะเสียเปลืองค่าไฟกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าสั่งแบบนี้ไม่มีให้เรา เอ เอฟ เค แบบแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลจากพี่แน่นอนนะครับ ข้อพี่ข้อมูลจากพี่คืออะไรวะ <laughs> ข้อมูลจากพี่เนี่ยร้อยถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เออ เมื่อกี้พี่พูดข้ามคำไปขออภัยนะครับ พอดีเพิ่งลง stream มาแล้วก็รีบอัดคลิปอันนี้เพราะว่าเห็นหลายๆคนโดนโดนหลอกเยอะนะครับ มันคือเกมปลอมนะ map ปลอม ตอนก่อนหน้านี้มันจะมีเหตุนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของ map ปลอมที่ตัวตัว map เนี่ยมันโดนไปอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันจะมีเป็นในด้านของเอ่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่นะครับเห็นปะ ก็คือ map เดียวกันเลยนะครับ หลายๆคนคิดว่ามันคือ map จริงแล้วก็เข้าไปแล้วไปนั่งรอกันเต็มเลยนะเออในเดือนที่แล้วมันก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ ทางตัว map เขาเลยเออทางตัว dev เขาเลยออกมาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริงเห็นปะ นี่นะครับคาตาวาริมันจะมีแค่คาตาวาริเท่านั้นไม่มีคาตาวาริ development นะครับถ้าเป็นชื่อกลุ่มเนาะแล้วก็ทางตัว map เขามีลิงก์ map เป็นของตัวเองอยู่แล้วก็คืออันนี้เลยนะครับเห็นปะ This is the real game link นะครับก็คืออันนี้ลิงก์ map เกมที่จริงที่จริงใจนะครับ <laughs> อันนี้คือลิงก์ map เกมที่จริงใจแล้วก็ตอนนี้นะครับขอพูดถึงตัว Anime Vanguard ที่ใกล้จะปล่อยในเร็วนี้สักนิดหนึ่งนะครับใกล้จะเปิดให้ทดสอบแล้วกันเนาะ นี่อันนี้ก็คืออัปเดตข่าวสารไปด้วยในตัวเลยแล้วกันเนาะนี่นะครับทางตัว ไพเซปได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าเอ่อ บ่นประมาณว่าแบบข้อความที่เขาบอกไว้ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอันนี้ก็คือนี่อันนี้หัวข้อนี้นะครับก็คือ unit เนี่ยจะถูกนำเข้า map เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับแต่ตอนนี้ผ่านมา สามสี่ วันแล้วทางตัว map ก็ยังไม่เสร็จครับแต่จริงๆที่พี่ลองดูเขาบอกเขาเสร็จตั้งแต่อีกวันต่อมาที่ประกาศอันนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เปิดสักทีจนนี่เขาถึงต้องมาเขียนอันนี้เลยเพราะว่าน่าจะโดนด่ากันเยอะนะครับนี่เขาก็เขียนไว้ประมาณว่าเอ่อแบบสมมุติว่าเอ้ยไม่สมมุติแล้วกัน เอาพี่สรุปแปลรวบๆให้ฟังเลยคือเดี๋ยวจะมีการเปิด test ในเร็วๆนี้นะครับก็คือใกล้แล้วจริงๆใกล้แบบใกล้แล้วนะครับแต่ว่าเขายังต้องแก้นะครับเออแบบ bug เล็กๆน้อยๆแล้วก็การ เอ่อเขาใช้คำว่า po po polish เอ่อ polish ก็คือการขัดเกลาหรือว่าการ optimize ให้มันดีนั่นเองนะ ก็ไม่รู้จะแก้ถึงเมื่อไหร่นะครับ ทางตัว Content Creator เองก็อยากทดสอบกันทุกคนเนาะแล้วก็ส่วนตัวคนที่มี Content Creator จะได้ทดสอบกันทุกคนอยู่แล้วสำหรับ map Anime Vanguard เนาะก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าพรุ่งนี้เขาจะบอกอะไรอีกเนาะอ่ะแล้วก็นี่นะครับเขาก็ต้องการที่จะแบบทำการทดสอบนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่ทำนั่นอีกนะครับแล้วก็เขาเขาก็ขอบคุณเราที่แบบเหมือนเชื่อเขาเป็นระยะเวลานานที่ติดก็ feel ประมาณว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดนั่นแหละเออประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาก็สัญญานะครับว่าจะทำให้มันเสร็จเร็วๆนี้อะไรประมาณนั้นนะเนาะก็รอดูกันต่อไปว่าเราจะได้ test เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ถ้าพี่ได้ test เดี๋ยวพี่น่าจะขึ้น stream แต่ว่าไม่ได้ไม่น่าได้ขึ้นแบบภาพให้ดู เพราะว่าเขาน่าจะไม่ให้ออกสื่อนะครับ พี่ก็คงมานั่งเล่นเงียบๆอ่ะแบบเป็นหน้า YouTube พี่เหมือนเดิมเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับข่าววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามาบอกกันเฉยๆเนาะเพราะว่าแบบหลายๆคนไปเห็นว่าเป็น map เอ้ย เอ เอฟ เค ได้เพชรมาแบบเมื่อไหร่เปิด เอ เอฟ เค ได้เพชรเท่านู้นเท่านี้แล้ว ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าแบบนี้มันมีคนเชื่อนะครับ แต่ว่าพอดูๆแล้วมีคนเชื่อกันเต็มเลยนะครับสำหรับ map ปลอมที่ระบาดออกมาเนาะวิธีการดู map จริง map ปลอมง่ายๆเลยนะครับ มาที่ช่อง information ของ Anime Vanguard เนาะแล้วก็มากดตรงนี้นะครับอ่าหน้า information ตัวเนี้ยกด make a selection ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่า link เนาะนี่ครับนี่นี่มันก็จะมีลิงก์เกมให้เรากดเข้าไปแบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ map มันเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับอ่ะมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วจริงมันไม่ใช่เรียกว่าพัฒนาเรียกว่าอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่าทางตัว map มันอัปเดตล่าสุดวันนี้นั่นเองนะครับเห็นปะเนี่ยใครอยากเช็คสถานการณ์ว่าเอ้ยพี่ map เป็นยังไงบ้างแล้ว map อัปเดตหรือเปล่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เลย มาดูเลยว่าทางตัว map เพจเกมหลักเนี่ยเขามีอะไรให้ให้ดูไหมนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าให้ดูสิ เรียกว่ามีอัปเดตอะไรให้เราเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมนะครับเอออะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้อนย้อนความนิดนึงคือเรื่องดราม่าในไลฟ์ก็ขอให้มันจบในนั้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับ map ที่ถูกเปิดให้เราทดสอบ เดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงว่าใครจะได้ทดสอบบ้างแต่จริงๆจากที่ดูก็คือเป็นแค่ Early Access เท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อยากได้ Early Access ก็ต้องรอดู Giveaway เนาะสำหรับคนที่ไม่ใช่ Content Creator นะครับอ่ะนี่ประมาณนี้ ส่วน map ไหนที่เราให้ที่เขาให้ เอ เอฟ เค นะครับทางตัว map ก็จะแจ้งเองนะครับทางตัว Anime Vanguard ก็จะแจ้งโดยตรงเลยว่าเอ้ยเนี่ยเรามี map จริงๆให้ เอ เอฟ เค นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับ ถ้า map ตอนนี้ให้เรา เอ เอฟ เค แสดงว่า map ปลอมแน่นอนแล้วก็หลอกเราแน่นอนโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะขอชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
Be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss.